มาแล้วมาแล้วสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องปุ้ยด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ฟ้า ก็ปุ้ยแล้วก็พี่ฟ้าก็มาเจอกันนะคะ ในรอบเช้า สิบโมงครึ่งเนาะ
ค่ะ
ที่ Kitsadagoodcar นะคะ เต็นท์รถ Kitsadagoodcar ตั้งอยู่ที่ไหนอะไรยังไงบ้างคะพี่ฟ้า
อ่าตรงเส้นกาญจนานะคะของเราค่ะ มาไม่ยุ่งยากเลย ถ้าเกิดว่ามาทางโซนพระรามสองค่ะ ลูกค้าวิ่งตรงวิ่งตรงมาเลยเนาะ เลียบเอ่อชิดซ้ายไว้ค่ะ อาจะอยู่ใกล้ๆศาลพ่อเสือ พอถึงศาลพ่อเสือมาแล้วก็วิ่งตรงมาอีกนิดนึงก็จะถึงกฤษฎาของเราค่ะ อยู่ติดติดกับคอกพิษนั่นเองเนาะ
เนาะสังเกตได้ง่ายนะคะ
ค่ะน้องปุ้ย
สังเกตได้ง่ายมากเนาะ
ใช่
Kitsadagoodcar ของเราก็จะเปิดทำการให้ทุกวันตั้งแต่ แปดโมงครึ่งถึง หกโมงเย็นเนาะ
ใช่แล้ว
ถ้าใครหยุดเสาร์อาทิตย์ หรือวันหยุดงานวันว่าง มี plan อยากจะมาดูรถเดินชมรถที่ Kitsadagoodcar ของเราก็ยินดี
ค่ะมาได้ทุกวัน
ให้บริการใช่แล้วค่ะเนาะก่อนอื่นนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปุ้ยแล้วก็พี่ฟ้าด้วยนะคะเผื่อมีญาติพี่น้อง
ใช่ค่ะ ใช่ที่สนใจ
เพื่อนฝูงที่เขาสนใจอยากได้ร่
ใช
ถสภาพดีๆ ไว้ใช้งานเนาะเผื่อเห็นเผื่ออะไรอย่างนี้ก็แนะนำกันเข้ามาได้เนาะนี่กดไลค์กดแชร์ให้ปุ้ยสองคนด้วยนะ
ใช่เดี๋ยวขอแชร์ก่อน ใช่ค่ะน้องปุ้ย
ปุ้ยแล้วก็พี่ฟ้าจะเอารถแบบว่าซอฟต์ๆก่อนเนาะเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่า
ใช่ค่ะสำหรับคันนี้อ่าเป็น Suzuki Swift นั่นเองนะคะเครื่องยนต์แต่ว่าคันนี้จะเป็นเครื่องยนต์
ไปนี่ ใช่แล้ว
หนึ่งจุดห้า ค่ะน้องปุ้ยเป็น
ใช่แล้วค่ะเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหนึ่งจุดห้า
หนึ่งจุดห้าใช่ค่ะ
ก็จะเป็นเครื่องยนต์ที่ผลิตก่อนที่จะออกมา หนึ่งจุดสอง
ใช่
แต่ค่อนข้างที่จะหายากอ่าหายากแล้วนะคะ
ใช่ก่อนโฉม ถูกต้องใช่ค่ะ
ใช่แล้ว
มากับราคาอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่แล้วค่ะ และที่สำคัญนะพี่ฟ้าคันนี้ใช้งานได้สองระบบนะคะ
สองระบบใช
ใช่แล้วค่ะติดแก๊ส
่
แอล พี จี มาด้วยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาของเขาบ้างเนาะ
ด้านหน้าก็จะเป็นโลโก้ปกติเลยค่ะ ของเขาเลยเอกลักษณ์ของเขาก็คืออ่า Suzuki นั่นเอง
เนาะเป็นตัว S อ่า
ใช่ค่ะน้องน้องปุ้ยกระจังหน้าก็จะเป็นคล้ายๆรังผึ้งเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
อ่า
มีไฟตัดหมอกอ่าลูกค้าฐานเงินเดือน
ใช่ค่ะ
หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเป็นเจ้าของคันนี้ได้แล้ว
ใช่แล้ว
อ่าดาวเริ่มต้นถ้าลูกค้ามีเครดิตนะคะ ดาวเริ่มต้นที่
ค่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์
ห้าเปอร์เซ็นต์น้องปุ้ย
ผ่อนนานสูงสุด เจ็ดสิบสอง เดือน
ยาวไปเลย
ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดเก้าเก้า นะคะเรายังมีใช่ค่ะ
ถูกมาก
เรายังมีเนาะเดี๋ยวเราไปดูรอบๆกันค่ะ
ใช่ค่ะ ให้ตากล้องพาแผนรอบๆใช่น้องปุ้ย
นี่เลย ตัวนี้จะเป็นสีขาวมุกนะคะ เป็นสีจากโชว์รูมเขาเลย เป็นสีขาวมุกนี่ เป็นล้อแม็ก
ค่ะ ล้อแม็กโรงงาน
ใช่ล้อแม็กโรงงาน แล้วก็
วี วี ที
วี วี ที ตัวนี้นะคะเป็นไฟตัดหมอกเอไฟเลี้ยวใช่
ใช่เป็นไฟไฟเลี้ยว
ไฟเลี้ยวบนกระจกมองข้างของเขาจะเด่นมากเพราะว่ามันยาวมากเลยค่ะพี่ฟ้า
ใช่ มันจะเห็นแบบชัดเจนใช่ค่ะ
เนาะเห็นชัดเจนมากเลยเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวนะคะ นี่ มาเรื่อยๆโอ้โห
มือจับสีเดียวกับรถค่ะ
ให้ดูว่าลูกค้าเขาขอบยางนี่เลย
ตัวยาง ขอบยาง สภาพพร้อมใช้งาน
สภาพแบบโอ้โห
ยังกริปอยู่ค่ะ
ใช่ตัวนี้ก็จะมีปุ่ม Keyless Enter แล้วนะคะ ตัวนี้นี่เวลาขึ้นลงรถเราเอากระเป๋าเอาเอากุญแจไว้ในกระเป๋านี่เรากดตรงนี้ได้เลยใช่ค่ะ
ใช่ เอากดได้เลย
พอเวลาเรากดตรงนี้เราก็นี่อย่างสมมุติอ่ะเราจะเข้า
ปลดล็อกอ่า
เปิดได้ใช่ค่ะ เวลากุญแจอยู่ประมาณนี้อ่ะอันนี้คือล็อกเนาะนี่มันก็จะล็อกได้
อ่า
นี่อ่ะพื้นที่ด้านหลังอาจจะเนาะ
ใช่ อาจจะแคบนิดนึงเพราะรถเต็นท์เราเยอะมาก
ใช่แล้วค่ะ
ไฟสวยค่ะ
ไฟของเขาอันนี้ก็เปิดได้นะคะเดี๋ยวเปิดให้
เดี๋ยวเปิดท้าย น้องปุ้ยเปิดท้าย เปิด
เดี๋ยวเราให้ดูเนาะโอ้โห
ดูด้านหลัง ด้านหลังก็กว้างเลยค่ะ
ใช
เก็บของได้เยอะ
่
มีที่กั้นสัมภาระด้วย
เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันเนาะเรามาดู
ดูภายในกันค่ะ
ใช่ ภายในของ Suzuki Swift ส่วนใหญ่จะเป็นเบาะผ้า
ใช่ น้องปุ้ย
เนาะนี่อ่ะให้ดูภายในไปเรื่อยๆเนาะคอนโซลของเขาก็จะแบบว่าก่อนเปลี่ยนโฉมเป็นตัว หนึ่งจุดสอง เนาะ
ใช่ค่ะน้องปุ้ย
อันนี้ก็จะเป็น standard เดิมๆจากโชว์รูมออกป้ายแดงมาเลย
ใช่ อ้าว ดูด้านหลังนิดนึงค่ะ
นี่ขับทำงานออกต่างจังหวัดไปเที่ยวนิดๆหน่อยๆนี่ให้ดูโหบอกได้เลยว่าภายในของ
สภาพใหม่มาก
Suzuki Swift ถึงจะเป็นเครื่อง Eco Car แต่ไม่ได้เล็กนะคะ
ใช่ ถูกต้อง
ภายในกว้างมาก
โอเค
นี่ย้ำอีกทีนะคะพี่ฟ้าย้ำอีกทีหน่อย
สำหรับคันนี้ค่ะเป็น Suzuki Swift นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ปี สองพันสิบสอง ค่ะ มากับราคา สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ขับได้
เนาะ
สอง ระบบค่ะ คุ้มสุดๆเลย
เนาะ
รุ่นใหม่ละ อันนี้จะรุ่นใหม่ขึ้นมาละ
ใช่ค่ะ เนาะถ้าใครที่แบบว่าหาชอบขับเป็นเกียร์ธรรมดา
ค่ะ ค่ะน้องปุ้ย
แล้วราคาไม่แรงมาก
คันนี้เลย
และที่สำคัญเป็นรถปีใหม่
ใช่แล้ว
รถปี สองพันสิบเจ็ด
ไม่ต้องกลัวมีปัญหาขับไปได้ยาวๆค่ะ
เนาะ
ใช้ได้อีกยาวนาน
ใช่แล้วเป็นรถปีสองพันสิบเจ็ดนี่
ไม่มี ใช่แล้ว
กับคันนี้เลยค่ะ Suzuki Ciaz ปี สองพันสิบเจ็ด
อ๋อ
เนาะ
จ้ะ
อ่าเป็นเกียร์ธรรมดานะคะตัวนี้โอ้โหหน้าใหม่โฉมใหม่ไฟคือทุกอย่าง
ใช่ค่ะ
คือสวยมากบอกได้เลยตัวนี้เป็นสีดำนะคะเป็นสีดำออกจากศูนย์เลย
สำหรับลูกค้านะคะที่มองหาเป็นรถอ่าประหยัดน้ำมันนะคะ แล้วอยากขับเป็นเกียร์ธรรมดาเกียร์ manual เนาะ change เกียร์ได้เล่นเกียร์ได้อะค่ะ
ใช่แล้ว
แนะนำเป็นคันนี้เลยเนาะราคาก็เบามากค่ะ
อ่า
ราคาเท่าไหร่นะคะน้องปุ้ย
ราคาอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ
โอ้ยและราคาคุ้มมาก
ใช่แล้ว สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทผ่อนอยู่ที่ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง
ใช่ดอกเบี้ยก็เช่นกันใช่ไหมคะ
ดอกเบี้ยก็ถูกอีกพี่ฟ้าเริ่มต้นตัวนี้เริ่มต้นที่
ใช่
สองจุดเจ็ดเก้า เพราะว่าเป็นรถ
อ้าวถูกเข้าไปอีกค่ะ
ใช่เพราะว่าเป็นรถปีใหม่
ใช่แล้ว
เริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า ถึง สามจุดแปดเก้า นะคะตัวนี้ก็ยังมีดอกเบี้ยพิเศษให้ลูกค้าได้เลือกกันอยู่เนาะ
จ้ะ ใช่ค่ะ
และที่สำคัญพี่ฟ้าผ่อนนานสูงสุด แปดสิบสี่เดือน
โอ้ยได้เจ็ดได้เจ็ดปีเหรอคะน้องปุ้ย
ได้ถึงเจ็ด ปีถ้า เจ็ด ปีผ่อนอยู่ที่ประมาณ สี่พัน กว่าบาท
โอ้ยคุ้มมากๆค่ะสำหรับลูกค้าที่ยังไม่อยากผ่อนหนักนะคะ
ใช่แล้ว
แล้วอยากมีรถขับเดินทางสะดวกสบายเนาะไม่เปียกฝน
เท่ากับ เท่ากับผ่อนมอไซค์เลย
ใช่
อ่ Suzuki Ciaz ที่กฤษฎากู๊ดคาร์ของเรานะคะ มีให้เลือกตั้งแต่เกียร์ธรรมดา
ค่ะ ใช่ค่ะน้องปุ้ย
ตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ขึ้นไปถึงตัวเกียร์ออโต้ตัวท็อปสุดเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
เรามีให้เลือกทุกสีเลยอ่าสีดำสีขาวสีเทานะคะ ถ้าใครที่มองหาอยู่เป็น Suzuki Ciaz เนาะ ตัวนี้เขาก็จะได้เป็นคิ้วกันศาสตร์เนาะที่ติดมาจากอ่าโชว์รูม
ค่ะ ใช่แล้ว เซียสเลย
นี่เป็นของ Ciaz เลยออก่โชว์รูมเลย
ใช
แล้วก็ดูขอบยางคือทุกอย่างก็บ่งบอกว่าเป็นรถปีใหม่
แล้วก็สมบูรณ์
ใช่เป็นรถที่ใช้งานได้น้อย นี่ไฟของเขา Ciaz จะมีเอกลักษณ์โดดเด่นของเขานะพี่ฟ้า
ค่ะน้องปุ้ย ที่ไฟใช่ไหมคะ
ที่ไฟอ่ามันจะสวยงามอ่ะ
จ้ะ
Ciaz หนึ่งแหละสวยงาม
ใช่
สองห้องโดยสารกว้าง
กว้าง
สามช่วงล่างก็ดี
ใช่ค่ะ
ถึงเป็นรถอีโคคาร์นะคะ แต่กำลังขับเคลื่อนเขาไม่ได้น้อยหน้าซิตี้คาร์เลยนะ
ใช่เลย
อันนี้ให้ดูเนาะโอ้โห ห้องโดยสารที่เก็บสัมภาระด้านท้ายของเขาจะกว้างมาก
ใช่
กว้างจริงๆ นี่อ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเนาะ
อ่าเดี๋ยวเราไปดูด้านในนะคะ
ภายในของเขาเป็นเบาะแบบว่าลูกค้าเขาหุ้มมาเนาะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าหุ้มมาเป็นเบาะหนังตัดดำแดงอ่ะแสดง
คอนโซลด้านด้านหน้าก็จะเป็นสีดำค่ะ ตัดเทา
เนาะ
นี่ สีดำตัดเทาต้องบอกว่าสภาพนี่ยังใหม่มาก
ดี
ใช่ค่ะครบ
อ่า ใช่ช่องแอร์เขาก็จะมีทั้งหมดสี่ช่องก็ปกติทั่วไป
ใช่
จออันนี้แอร์เป็นปรับมืออยู่
อันนี้ ใช่ค่ะ
เกียร์
หัวเกียร์ก็จะเป็น
คอนโซลตรงกลางคือบอกได้เลยว่ารถคันนี้แบบว่าโอ้โห
อืม อันนี้เก็บของได้
ใช่
วางแก้วน้ำได้สองแก้ว มีที่
นี่เลย
ชาร์จแบตครบค่ะ คันนี้ต้องบอกว่าสมบูรณ์จริงๆ
เนาะ แต่ถ้า
ต้องบอกว่าครบจริงๆเนาะน้องปุ้ยเนาะ
นี่ถ้าใครชอบก็นี่เลย เพราะว่ามันยังใหม่อยู่
ใช่
เพราะว่าลูกค้าเขาทำเพิ่มมา
ใช่ค่ะ
เหมือนเหมือนที่เราบอกเลยว่า Suzuki ถึงจะเป็นรถอีโคคาร์ขนาดเล็กแต่ห้องโดยสารเขาไม่เล็กนะคะ
ใช่ ว่างใช่ค่ะ
กว้างมากเลยค่ะ นี่ให้ดูเข้ามาถึงข้างในโอ้โหดู
ว่างจริง
เบาะข้างหลังของเขาก็จะสูงกว่าข้างหน้านิดนึงเพื่อให้มองเห็นทัศนวิสัยในการขับขี่
ๆค่ะ
เวลาเรานั่งข้างหลังจะได้ไม่เมารถ
ค่ะ
อ่า
วิสัยทัศน์มองมันก็จะแบบดู
ใช่วิสัยทัศน์มองแบบเห็น
ไม่งงเนาะ
ใช่ค่ะ
เวลามองไม่ลายตาค่ะ
อ่าตรงนี้ก็จะเป็นซิปนะคะนี่พูดถึงว่าอันเนี้ยถ้าเราไม่ใช้เราก็เอาออกได้ เพราะว่าปกติของเขาจะมีนี่เลย
ใช่ ที่กั้นที่วางแก้วอ่าเป็นไงคะครบเลยจริงๆ
ใช่มันจะ นี่มันจะพับออกมาได้แต่อันนี้เขาก็ทำหุ้มมาไว้หมดเลย
หุ้มมาอย่างดีเลยน้องปุ้ย
ใช่ค่ะนี่เลยเพราะให้ดูหลังคงหลังคาเพดงเพดานคือกิฟทุกอย่างอยู่ครบหมดเลยนี่ถ้าใครดูอยู่นะคะ
ใช่ค่ะ
อย่าลืมนะคะ โทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมปุ้ยแล้วก็พี่ฟ้าได้นะคะที่เบอร์นะคะ
ใช่แล้ว ค่ะ
ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สาม นะคะ
ใช่แล้วจ้า
อ่าอีกทีพี่ฟ้าอีกที
อ่า ถ้าเกิดว่าลูกค้าคนไหนสนใจนะคะ ขอฝากเบอร์ไว้อีกรอบนึงค่ะ ติดต่อน้องปุ้ยกับฟ้าได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด สาม ค่ะ สอง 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 ศูนย์ สาม ค่ะ
ก็วันนี้นะคะ ปุ้ยแล้วก็พี่ฟ้าต้องฝากสองคันนี้ไว้ด้วย
ใช่
หรือลูกค้าที่ดูอยู่อยากจะสอบถามเป็นรถรุ่นอื่นนะคะ ลูกค้าสามารถทิ้งเบอร์ไว้ได้เลย
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราโทรกลับ
เดี๋ยวเราจะมีแอดมินคอยให้บริการเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วเราสองคนก็จะคอยโทรให้รายละเอียดลูกค้าเพิ่มเติมอีก่ทีนะคะ
ใช
แล้วก็ฝากเบอร์อีกทีค่ะ
อ่าถ้าเกิดว่าสนใจค่ะ เป็น สอง คันนี้หรือว่ารุ่นอื่นๆ อย่างที่น้องปุ้ยแจ้งนะคะ ก็โทรหาเรา สอง คนได้เลยค่ะ กับเบอร์ ศูนย์ แปด สาม ค่ะ สอง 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 ศูนย์ สาม ค่ะ
เนาะก็วันนี้นะคะ ปุ้ยแล้วก็พี่ฟ้าขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านเนาะที่ดู
ค่ะ ยินดีใช่
อยู่แบบว่าดูเราจนจบเนาะ
ดูใช่แล้ว
อ่าวันนี้เราสองคนก็ต้องขอลาใช่ค่ะ
ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ